กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูใน YouTube แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะวันนี้อากาศเย็นสบายแล้วก็อากาศดีๆในเช้าวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เราจะมา พูดนะคะหรืออาจจะมา กล่าวถึงเอทัคคะนะคะก็คือ ความ พิเศษนะคะของพระภิกษุนะคะใน ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้านะคะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของ พระนันทเถระนะคะซึ่งท่านได้รับเอทัคคะในด้านผู้สำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะว่าเอ๊ะท่าน มีชุดความรู้อย่างนี้ได้อย่างไรท่านได้รับยกย่องในเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะทุกอย่างมี ความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ปัญหาของมันอยู่นะคะ นันทเถระเนี่ยนะคะมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายนันทะนะคะเป็นพุทธอนุชาร่วมพระราชบิดาเดียวกัน กับพระบรมศาสดาแต่ต่างพระมารดากล่าวคือเมื่อประสูติเจ้าชายสิทธัตถะได้7วันนะคะพระนางสิริมหามายาเทวีได้เสด็จสวรรคตนะคะพระเจ้าสุโธทนะนะคะกษัตริย์แห่งราชสกุลสักยวงศ์ผู้ครองกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะได้อภิเษกนะคะพระน้านางของเจ้าชายสิทธัตถะคือพระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นพระกนิษฐาภคินีนะคะก็คือน้องสาวของพระนางสิริมหามายาเทวีเป็นอัครมเหสีพระองค์ใหม่ ซึ่งในเวลาต่อมาพระนางได้ประสูติพระราชโอรสและพระราชธิดารวม2องค์ คือเจ้าชายนันทะและก็เจ้าหญิงรูปนันทาซึ่งในเวลาต่อมาคือพระนันทเถระและพระรูปนันทาเถรีตามลำดับนั่นเองนะคะ ดังนั้น เมื่อพระกลุทายีนะคะได้กราบทูลอาราธนานะคะพระบรมศาสดาให้มาโปรดพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัสนะคะดังกล่าวในข้างต้น ในเดือนที่5นะคะพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงเสด็จไปในงานอภิเษกสมรสของเจ้าชายนันทะนะคะซึ่ง พระเจ้าสุโธทนะ หวังให้เป็นผู้สืบราชสมบัติจึงทรงให้แต่งงานกับเจ้าหญิงชนชั้นกัลยาณีครั้งเสด็จภัตกิจฉันภัตตาหารพระพุทธองค์ประทานบาตรนะคะส่งให้เจ้าชายนันทะรับไปถือไว้หลังจากตรัสมงคลคาถาโปรดตามสมควรแล้ว ทรงลุกจากอาสนะเสด็จลงจากนิวาสสถานโดยไม่ได้รับบาตรคืนเจ้าชายนันทะมีความเคารพในพระบรมศาสดาผู้เป็นพระเชษฐาไม่กล้ากราบทูลเตือนโดยเข้าพระทัยว่าพระพุทธองค์คงจะรับคืนเมื่อถึงพื้นล่างครั้ง เมื่อได้ทรงรับ ก็เข้าพระทัยว่าคงจะรับคืนเมื่อ ถึงพระลานประตูพระราชวัง และในสถานที่ต่างๆตามลำดับจนถึงวัดนิโคธารามที่เหล่าสกุลสักยะ สร้างถวายครั้งเสด็จถึงพระคันธกุฎีที่ประทับพระบรมศาสดาจึงทรงรับบาตรคืนและตรัสว่านันทะเธอจงบรรพชาเถิด เจ้าชายนันทะมิเคย คิดเรื่องการบรรพชาเลยแม้แต่น้อยภายในพระทัยรำลึกถึงแต่พระพักตร์อันงดงามกว่าหญิงใดในใต้หล้าของพระนาง ชนบทกัลยาณีเจ้าสาวที่เพิ่งจะอภิเษกสมรสอีกทั้งถ้อยคำอันไพเราะและกล่าวแสดงความห่วงหาอาทรที่พระนางร้องสั่งตอนอุ้มบาตรตามส่งเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเสด็จเสร็จธุระแล้วนะฮะ ให้รีบกลับโดยด่วนแต่ด้วยไม่อาจขัดพระบัญชาจึงจำใจบรรพชาเป็นเหตุให้ เบื้องแรกเมื่อครองเพศบรรพชิตเนี่ย ท่านไม่มีแก่ใจที่จะประพฤติพรหมจรรย์ประสงค์แต่จะลาสิกขาอยู่เป็นนิจ องค์พระสัพพัญญูมีพุทธประสงค์จะอนุเคราะห์พระนันทะ ผู้ยังหลงมัวเมาในโลกียสุขอันเป็นความสุขทางโลกที่ยังต้องเกี่ยวข้องกับกามารมณ์ จึงทรงใช้พุทธปาฏิหาริย์เสด็จนำพระนันทะไปสู่แดนสวรรค์ เที่ยวจาริกไปยังหลากหลายสถานที่เพื่อให้ได้เห็นสตรีที่มีรูปร่างลักษณะต่างๆกันตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่อัปลักษณ์ที่สุด คือได้เห็น นางลิงแก่ที่หูแหว่งจมูกโหว่และหางขาด หลังอยู่บนตอไม้และได้เห็นนางอัปสร บนสวรรค์ชั้นต่างๆที่สวยงามโสภาซึ่งเปรียบเหมือนกับอดีตเจ้าสาว ชาวมนุษย์แล้วพระนางชนบทเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับพระนางชนบทกัลยาณีก็เทียบไม่ได้เลยแค่นางลิงแก่อัปลักษณ์ที่นั่งซึมเศร้าอยู่บนตอไม้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าหากตั้งประพฤติพรหมจรรย์แล้วจะได้นางอัปสรมาครอบครองดังปรารถนา เป็นเหตุให้พระนันทะตั้งใจบำเพ็ญความเพียรต่อเมื่อได้ยินเหล่าเพื่อนภิกษุโจทย์ขานรำลึกถึงว่าท่านปฏิบัติธรรมเพราะอยากได้นางอัปสรจึงฉุกคิดได้ว่าการกระทำของตนไม่สมควรแก่สมณะสารูปเกิดความละอายใจ พิจารณาว่าความรักเป็นสิ่งไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เกิดทุกข์และความเศร้าโศกเสียใจ อันหนึ่งสตรีนั้นย่อมมีความงามไม่สิ้นสุดเช่นกัน คนใหม่ย่อมดูน่าปรารถนากว่าคนเก่า คนนั้นดูสวยดีแต่คนนี้ก็งดงามยิ่งนัก จะหาที่สุดแห่งความงามในเนื้อหนังมังสาและกิเลสตัณหาอย่างไรได้ พิจารณาดังนี้แล้วพระนันทะจึงปลีกตัวออกจากหมู่ภิกษุ ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ เจริญสมาธิกรรมฐาน ตั้งจิตไว้ในความไม่ประมาท จนในที่สุดก็บรรลุธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์จึงเข้าเฝ้ากราบทูลพระบรมศาสดาว่าท่านได้ปลดเปลื้องกิจที่พุทธองค์ทรงพระกรุณาช่วยสงเคราะห์ให้ได้ เหล่านางอัปสรมาครอบครอง ออกไปพ้นจากความปรารถนาหมดสิ้นแล้ว พระบรมศาสดาทรงอนุโมทนา และตรัสธรรมกถาเปรียบกามคุณและกองกิเลส เสมือนเสี้ยนหนาม ผู้ใดละได้ ย่อมบรรลุธรรม มีจิตใจที่ไม่หวั่นไหวในสุขและทุกข์ทั้งปวง เมื่อก่อนนั้นพระนันทะเปรียบเหมือนเรือที่ มุงหลังคาไม่ดี ฝนที่ตกลงมา ต้องย่อมรั่วรดภายในได้ แต่บัดนี้ท่านสำเร็จกิจและ บรรพชิต แล้ว ท่านสำเร็จกิจแห่งบรรพชิตแล้ว จึงเสมือนเรือที่มุ่งหลังคาไว้ดีด้วยการเจริญสมาธิภาวนา กิเลสตัณหาราคะไม่อาจทำให้ท่านเกิดความหวั่นไหวได้ พระนันทเถระ เป็นพระอนุชาต่างมารดาที่มีรูปร่างงดงามและมีลักษณะคล้ายพระบรมศาสดามาก คือมีร่างกายต่ำกว่าเพียงประมาณ4นิ้ว บางครั้งเมื่อเห็นท่านเดินมาแต่ไกลทั้งหลายต่างรีบลุกจากอาสนะเพื่อแสดงการต้อนรับด้วยความเคารพ ครั้งท่านเข้ามาใกล้จึงทราบว่าไม่ใช่พุทธองค์ พระนันทเถระมหาสาวกเป็นกำลังสำคัญผู้หนึ่งในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ช่วยแบ่งเบาภาระองค์พระพุทธเจ้า พระธรรมเสนาบดีทั้งสอง ท่านได้ชื่อว่าเป็นพระเถระผู้มีความสำรวมในอินทรีย์ทั้ง6คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ยอมให้ถูกครอบงำด้วยอาสวะกิเลส จึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาว่ามีความเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายคือเอทัคคะในด้านความสำรวมอินทรีย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือประวัติของพระนันทเถระมหาสาวก ผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ที่สำรวมอินทรีย์หรือระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองนะคะ ก็ขอยุติการบรรยาย ของพระอรหันต์พระองค์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณกับสวัสดีค่ะ